สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าพ่ออาแม่อาวเบิดสุผู้สุคนกันแล้วกันในช่วงนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจนวิทย์Channel นะฮะ EP ที่ 5 กันแล้วนะครับผม EP ที่แล้วนี่ บกวนอยู่แต่แบบทะลงทะเลนะบ่มีแนวสิกินแล้วบ่มีแนวสิกินว่าซ่านะวันนี้มาแบบกรุบกริบกรุบกริบไปตลาดมาไปพ้อปลาหมึกอันนี้พี่น้องเขาเอิ้นปลาหมึกอีหยังก็บ่รู้นี่ครับ แล้วก็กุ้งแก้วนะฮะมากินให้พี่น้องดูอีกแล้ว แล้วก็นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้น้ำปลาร้าเหมือนเดิมนะฮะว่าจะลองไม่ทำน้ำปลาร้ากับสีบ่คือปานใดนะฮะก็เลยอยากเอามากินกับอันนี้ ขนมจีนมีบักทั่ว เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือหอมเจียวนะฮะมา บ่เบาหลายยายห่างก่อนสิไปหน้ามาหลัง สองมือพนมก้มกราบดื่มน้ำก่อนแล้วกัน แก่ข้าว <laughs> มา ใส่ดอกซ้อนเนี่ย ลองเบิ่งกันนะ เขาคือว่าเลิศแท้ กั้งแก้วบ่เคยกินจักเทื่อเด้เทื่อแรกเคยกินแต่กุ้ง อันนี้จริงๆ แต่ถามแม่ค้าแม่ค้าว่าเนื้อเหมือนกุ้งแต่ผมว่ามันเล็กกว่าหรือเปล่าอ่ะลองมึง ฟีลเหมือนกุ้ง ฟีลคล้ายๆกุ้งเลยอ่ะ อร่อยอยู่นะถูกด้วย บ่แพงคือกุ้งแต่ว่าแกะยากชิบหาย <laughs> คำที่สองครับโอ้ยมันก็เลยสิบ่เห็นซ้ำเห็นบ่นะไฟอยู่นี่ มันเลยสิเข้าใกล้ออกไกลบ่ได้ เข้าท้ายเลย ราคาย่อมเยา อร่อยด้วย มา เขาเอิ้นปลาหมึกอีหยังครับพี่น้อง ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกกันเด้อ มันสิหยาบบ่วะ <laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่ง บ่หยาบ ได้อยู่เด้ ลืมทีเด็ด เป็นสีหยาบแน่อยู่ปลายๆ เล็กน้อยก็หลายหมดโอ้ยหลับมานอน นี่คือสปากั้ง จักโมงเหรอ สี่สามทุ่มเหรอ เนาะ ไปหาหลับหานอนเลย คุณนะเสียงมัน กั้งแก้ว ยั่วๆจ้า เลิศ แต่ว่า เนื้อมันก็สิบ่คือกุ้งมันนะดอก กุ้งสิแน่นกว่าหรือว่ามันบ่สดถึงไหนผมก็บ่ฮู้นะผมบ่เคยกิน อันเนี้ยแซ่บ บักกะหอมเจียวนะ คือสิบ่สดต่อคิดว่าตัวนี้หัวขาดเนาะ เขาต้องผ่าหลังออกวะเนี่ย ข่อยบ่ฮู้เนี่ยข่อยบ่เคยกินข่อยแกะเปียกกินโลด ก็โอนะ มันว่ามันเอียน <laughs> ก็เป็นต้มปีดปลาไหล ดูนะฮะช็อตนี้ ช็อตนี้นะครับ เราจะยัดเข้าไปให้หมดเลยนะฮะ ดูนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่า ผมทำได้ผมคงไม่ใช่คนและผมก็คงไม่ทำ เอาปะ เอ้า ลูกมันเนี่ยนี่ บ่ห่วงกับของเนี่ยแหละ โอ้ สั่วสิกลืนได้ โอ้ย กูละนาย อันเนี่ย อัน คือเอิ้นอีหยังวะ อันขวนๆมันนี่ บ่ค่อยหยาบนี่ มันสิมาหยาบอยู่ปลายๆนี่ ซังเป็นแต่หั้นบัดนี้ปลาหมึกอันนี้ แทนที่ปลายน้อยๆสิพลอยๆ โอ้ย กูนายเด็กน้อย ทีหลัง มันแล่นเล่นเนี่ย สิไปนั่งถ่าอยู่กลางวงมันแล่นเล่น โอ้ย เสียงสิเข้ากล้องบ่ สั่วสิหย่ำขาด เหล็กก็เลยสิหลุดเบิดปากกันละ คลินิกเขายังปิดอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กรรไกรพี่น้อง บ่ไหวอีหลี มันบ่ได้หยาบดอก แข้วผมน่ะมันบ่แข็งแรงปานใด แข้วป้อมหัวเนาะ ย้านเหล็กมันหลุด เหล็กหลุดขึ้นมาก็สิยากเด้บาด คลินิกปิด ช่วงนี้โควิดระบาด คลินิกปิดเบิดแล้ว เด็กน้อยหมู่นี้คือหนีโควิดมันเล่นกันหยัง ขนมจีนยั่วๆจ้า หอมเจียวยั่วๆจ้า อยากปากของกวางเนาะเอาทุกสิ่งทุกอย่างยัดเข้าพร้อมกันดิ กินแรกๆก็แซ่บๆบ่ได้กินไปมากินไปกินมาคือเป็นสีเอเลียเอเลีย <laughs> เที่ยแรกมันก็สิบ่ค่อย คุ้นปากปานใดผมว่านะ อิหยังก็ได้ ครั้งแรกมันก็จะแบบ นะบ่ค่อยถนัดปานใด ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันบ่ได้อันนี้เลยมันฮ้องแต่เฮ็ดได้เด็กน้อยหมู่นี่ มันฮ้อง เรียกมันพ่ออีหยังนี่ นี่ลงไปถ่ายหน้ามันฮ้องโพดฮ้องโพด ปวดโพโลตัด ให้เทียบความอร่อยเด้อ ระหว่างสองอย่างนี่ ผมว่าขนมจีนแซ่บสุด <laughs> ความแหนนะ อันนี้ ผมบ่ฮู้ว่ามันสดหรือบ่สด ถ้ามันสดถ้ามันแน่นกว่านี้มันอาจจะแซ่บอยู่นะ ตัวนี้มันเป็นเอเลีย มันบ่คือกุ้งปานใด มันก็คืออยู่บ่คือแฮง กุ้งมันสิแน่นสิได้หยำกว่าอันนี้มันเป็นเอเลียเอเลียหรือไปเฮ็ดสุก กูสิลองเอาไปลวกเบิ่ง เอาไว้ส่ำนั้นก่อนอัน แมลงกั้ง ตอนแรก ผมคิดว่า ผมสิเอามาแห่นกิน แต่ผมเบิ่งทรงแล้ว ผมคิดว่าผมก็สิบ่สามารถ เหล็กผมก็สิคูเบิดปากคิดว่า มิฉะนั้นแล้ว ต้องกินเบียร์ น้องครับ น้ำแข็งแก้วหนึ่งครับ บอกว่าไป เอาบ่ครับ ว่างแกงอ้ายแก้ว เร็ว เอากิน พี่น้อง จะเบิ่งไฟข่อย จะว่าข่อยอนาถาบ่นี่ เบิ่งไฟข่อย ไปผูกใส่กับอัน เสียกฟาง ขอบใจไอ้น้อง นะ เดี๋ยวอ้ายไก่อิ่มหมดละ ยังกิน ให้หลวงพ่อสเตียก่อน มึงยังสัน เอ้า เอ้า เทเบียร์แล้วสิมายกกันนี่ มึงอย่าจื่อบ่ โอ้ย ชนแก้วเพื่อน แต่ยกกันนี่คือนี่ห้ากากันได้ไง อ่ะ อีกจะคำส่งท้ายกัน อุ๊ย ข้อรอง เดี๋ยวผมจะลองอันนี้บางเรื่องนี่ มันแต่เก่าอันสั่นๆ ดูจังซี่ ผมว่ามันค่อนข้างหยาบแน่อยู่เด้ หรือว่าจั่งใดเขาเอาไปเฮ็ดอีหยังกิน ผมก็บ่ฮู้เด้นี่ ปลาหมึกอันนี้ ว่ามันต้องเอาไปเฮ็ดอะไรยังไงนี่ เทสก่อน เดี๋ยวเหล็กหลุด แน่อยู่ ขออนุญาตส่งท้ายกับคำนี้ครับ ปลาหมึก ชื่อหยังก็บ่ฮู้ เอาเป็นว่าผมตั้งชื่อมันว่า ปลาหมึกโกโดเกเดนะฮะ เพราะว่ามันเป็นโกโดเกเดออกมา ปลาหมึกโกโดเกเดยั่วๆ จ้า ส่งท้ายหนึ่งคำนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่สละเวลาเข้ามารับชมนะฮะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ที่ช่องเจนวิทย์Channel หรือว่าที่ TikTok นะฮะ ผู้ใดอยู่ TikTok ก็ตามไปที่เจนวิทย์Channel ผู้ใดอยู่ที่ YouTube เจนวิทย์Channel ก็ตามมา TikTok โก้กวีชัย วงศ์สามารถ Facebook นะฮะ ไปแล้วส่งท้ายหนึ่งคำนี้ บ่มีไฮไลท์อีหยังเลยคลิปนี้ เอานี่ละกันไฮไลท์ ยำด้วยนี่ไปหอดมื้ออื่นเช้าอีกขาดบ่เนี่ย ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย หำๆ มากดกล่องไงนะ